บางครั้งชีวิตก็เหมือนบทละครที่เราไม่เคยได้ซ้อมล่วงหน้า มีทั้งช่วงเวลาที่เปล่งประกาย และช่วงเวลาที่มืดมิดจนเราแทบลืมหายใจ แต่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเลือกจะลุกขึ้นใหม่ด้วยรอยยิ้มที่แข็งแกร่งกว่าเดิม นี่คือเรื่องราวของจ้าวลู่ซือ นักแสดงสาวผู้เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และหลุดพ้นจากพันธนาการเดิมๆ เพื่อเกิดใหม่ในเส้นทางที่เธอรักอีกครั้ง จุดเริ่มต้นในวงการ จ้าวลู่ซือเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวนเด็กสาวที่เติบโตมากับรอยยิ้มสดใส และความฝันอยากยืนอยู่หน้ากล้อง หลังเรียนจบเธอเริ่มต้นในวงการบันเทิง ผ่านรายการวาไรตี้ ก่อนจะได้เดบิวต์ในปี สองพันสิบเจ็ด กับผลงานเรื่อง Untouchable Lovers หงขังรัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของดาวดวงใหม่ในวงการซีรีส์จีน สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง คือความจริงใจในทุกบทบาท เธอไม่ได้แค่แสดง แต่เป็นตัวละครนั้นจริงๆ เส้นทางแห่งชื่อเสียง จากซีรีส์ Oh My Emperor ที่เธอรับบทจักรพรรดินีจอมซุ่มซ่าม จ้าวลู่ซือกลายเป็นขวัญใจของคนดูทั่วประเทศด้วยเสน่ห์น่ารักเป็นธรรมชาติ ต่อมาเธอกวาดกระแสจาก The Romance of Tiger and Rose ซีรีส์ที่พลิกชีวิตเธอจนกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงทั่วเอเชีย ผลงานต่อๆมาอย่าง Dating in the Kitchen Who Rules the World และ Love Like the Galaxy ทำให้เธอครองใจแฟนซีรีส์ทั้งจีนและต่างประเทศ ในช่วงนั้นชื่อจ้าวลู่ซือกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่านางเอกแถวหน้าอย่างแท้จริง ความทุกข์ที่ไม่มีใครรู้แต่เบื้องหลังรอยยิ้มสดใสที่คนทั้งประเทศหลงรัก คือช่วงเวลาที่เธอเกือบจะสูญเสียทุกอย่าง ปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่ยากที่สุดในชีวิต สุขภาพของเธอทรุดหนักจนต้องพักงานทั้งหมด พร้อมปัญหากับต้นสังกัดเดิมที่ทำให้เธอแทบไม่เหลือที่ยืนในวงการ ข่าวลือ เสียงวิจารณ์และความเงียบทำให้หลายคนคิดว่าบางทีจ้าวลู่ซืออาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว แต่เธอกลับเลือกจะใช้ความเงียบนั้นเพื่อเยียวยาและสร้างตัวตนใหม่อีกครั้ง เธอเคยพูดไว้ว่าฉันเคยคิดว่าความเงียบคือการหายไป แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความเงียบคือการเริ่มต้นใหม่อย่างสงบ การเกิดใหม่ Love's Ambition และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเธอก็กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการแสดงที่พิสูจน์ทุกอย่าง ผลงานแรกหลังการพักงานยาวคือซีรีส์เรื่อง Love's Ambition ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดเท่เฉินเวยถิง ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่พูดถึงการต่อสู้ระหว่างหัวใจกับภาพลวงตา บทบาทครั้งนี้เธอสลัดภาพสาวน้อยใสๆกลายเป็นหญิงสาวที่ผ่านโลกผ่านความเจ็บปวดและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอีกครั้ง หลายคนบอกว่านี่คือการกลับมาที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของเธอ และเป็นจุดเริ่มต้นของจ้าวลู่ซือยุคใหม่อย่างแท้จริงการกลับมาสู่หัวใจของตัวเองคอนเสิร์ตวันเกิด หลังจากซีรีส์ประสบความสำเร็จเธอเลือกจะกลับมาบนเวทีอีกครั้งในคอนเสิร์ตวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เมืองเฉิงตูเมืองบ้านเกิดของเธอเอง และในคืนนั้นเธอเปิดตัวเพลงใหม่ชื่อ Black Veil Bride เพลงที่พูดถึงการหลุดพ้นจากความมืดในใจ และการคืนชีวิตให้ตัวเองอีกครั้ง เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และพูดกับแฟนๆว่า
做的唯一一件对的事情了。
เพียงสองเดือนก่อนฉันคิดจริงๆว่าคงไม่มีวันได้แสดงอีกแล้ว ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งฉันเลยในวันที่ฉันอ่อนแอที่สุด เสียงปรบมือวันนั้นดังยาวนานกว่าที่เคย เพราะไม่มีใครมองเธอเป็นแค่ดาราอีกต่อไป แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ชนะใจตัวเองได้สำเร็จ การหลุดพ้นและเกิดใหม่ จากเด็กสาวที่ยิ้มเก่งในเมืองเฉิงตู สู่หนึ่งในนักแสดงหญิงที่คนทั้งเอเชียรู้จัก จากวันที่สุขภาพร่วงโรยและหัวใจแทบดับ วันนี้เธอกลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มที่มั่นคงกว่าเดิม จ้าวลู่ซือพิสูจน์ให้เห็นว่าความงดงามของผู้หญิงไม่ใช่แค่ความสวยภายนอก แต่คือความกล้าที่จะยืนขึ้นอีกครั้งเมื่อโลกบอกให้เราล้ม และในวันนี้เธอไม่ได้เป็นแค่นักแสดงสาวขวัญใจชาวจีนอีกต่อไป แต่เธอคือสัญลักษณ์ของคำว่าหลุดพ้นและเกิดใหม่อย่างแท้จริง เพราะบางทีความงดงามที่สุดของมนุษย์ไม่ได้อยู่ในวันที่เราชนะ แต่อยู่ในวันที่เรากลับมายืนได้ หลังจากแพ้อย่างหมดแรง นี่คือเรื่องราวของจ้าวลู่ซือหญิงสาวที่สอนเราว่าไม่มีความมืดใดอยู่ตลอดไป ถ้าเรายังเลือกจะลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะการเกิดใหม่มักเริ่มต้นจากการไม่ยอมแพ้ในครั้งสุดท้ายเสมอ และก่อนจะจบวันนี้ ผมอยากพูดคำเล็กๆ แต่มีความหมายที่สุดคำหนึ่ง สุขสันต์วันเกิดครับ จ้าวลู่ซือ ขอให้ทุกย่างก้าวบนเส้นทางใหม่นี้เต็มไปด้วยแสงสว่าง ขอให้เสียงหัวเราะของเธอไม่เคยจาง และขอให้ทุกหยดน้ำตาในอดีตกลายเป็นประกายที่งดงามที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่สู้กับความเงียบ และขอบคุณที่กลับมา เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนอีกครั้ง ไม่ว่าเส้นทางต่อจากนี้จะพาเธอไปไกลแค่ไหน เราทุกคนจะยังคงอยู่ตรงนี้ เฝ้ามองผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจ้าวลู่ซือด้วยหัวใจที่อบอุ่นเหมือนเดิมเสมอ Happy ยี่สิบเจ็ด th birthday Keep smiling Keep shining เพราะโลกใบนี้สว่างกว่าที่เคยเมื่อมีรอยยิ้มของเธอ